วันนี้เอา template นะครับแล้วก็แบบบ้านมาแจกเพื่อนๆน้องๆทุกคนนะครับผม โอเค template ที่เราควรใช้ใน Revit เนี่ยมันควรเป็นยังไงครับ มันก็ควรเป็นแบบที่เราสามารถสามารถเปิด นะไม่ว่าจะเป็นรูปแบบบ้านนะแปลนบ้านรูปตัด section หรืออะไรต่างๆ ได้คือง่ายๆเลย template ที่เรานิยมใช้งานในองค์กรของเรามันก็ต้องถูกสร้างตามรูปแบบที่เรากำหนดไว้ในแต่ละองค์กรนั่นแหละนะครับคือรูปแบบนี้นะสมมติว่าเรากดไปที่พื้นชั้นหนึ่งเนี่ย มันก็ควรจะต้องเห็น detail ในส่วนของพื้นต่างๆ ใช่ไหมครับ หรือภาพตัด section นู่นนี่นั่นก็แล้วแต่ ทีนี้ถ้าลองคลิกขวาไปนะครับ เราไปที่หัวข้อ browser นะนะครับ project browser เพื่อนๆน้องๆจะเห็น หน้าต่างตัวนี้โผล่ขึ้นมา template ที่มีการตั้งค่าไว้เนี่ย มันควร standby ค่าต่างๆ ไว้ไม่ว่าจะเป็นพื้นชั้นหนึ่งนะครับระดับดินเดิมอทรงอาเซอะไรต่างๆ หรือรูปด้านเนี่ยนะฮะรูปด้านเนี่ยนะครับ มันก็ควรจะต้องโชว์ รายละเอียดต่างๆเนาะเนี่ยฮะส่วนผมกดมาที่รูปด้านเนี่ยฮะก็เป็นแบบนี้ใช่ไหม นะครับ ถ้าเป็นตัวอื่นล่ะ อ่าลองคลิกไป เห็นตัวไหนบ้างอะไรอย่างเงี้ยนะครับ หรือแม้กระทั่ง สามดี เมื่อกี้ที่เห็นเป็น สามดี ใช่ไหมคือตัวนี้ นะครับ ดังนั้นรายละเอียดพวกนี้ template เกี่ยวข้องอย่างมากนะ template เกี่ยวข้องอย่างมาก ทีนี้หน้าต่างการใช้งานเนี่ยมันจะประกอบไปด้วย Project Browser ตัวนึงที่ หนึ่ง แล้วก็จะมีถ้าคลิกขวามันจะเจอ Property Browser อีกตัวหนึ่งก็คือพวกนี้ซึ่งเกี่ยวข้องกับการปรับแต่งค่าเนาะ เดี๋ยวถ้ามีเวลาเดี๋ยวจะมาขยายความเพิ่มเติมทีนึงแล้วกันใครอยากจะได้แบบก็เข้าไปดาวน์โหลดในห้องเรียนเขียนแบบออนไลน์นะครับผม